ถึงโรงแรมแล้วนะช่วยถือปะ อาย มันไม่รู้ว่าจะผลิตอยู่อีกไหมอ่ะลองเข้าไปดูดิพิโกโลอ่ะ ร้านพิโกโลอ่ะ ร้านของจริงๆอ่ะ เนี่ยมันเป็นแบรนด์เนี้ยพิโกโล ใช่
มันเท่เกินอ่ะ
เออต้องมีแล้ว มันใส่แบบงงๆ
ไม่เป็นไรใครๆก็หมั่นไส้เราทางนั้นแหละ
เออ
เราทำใจได้แล้ว
เออ
ก็ดีแล้ว
มึงแล้วห่างคองไปไหนนะ
ระวังบันได
อ๋อแม่เอาไปแล้ว แล้วแม่กลับเลยปะหรือแม่มาหานี่
อ๋อพี่เจม
อิจฉาว่ามีแม่มาหาด้วย แล้วเราสามารถมาได้ปะวะ อ๋อใช่เหรอ เออ อ๋อ เพราะว่าเราถึงโรงแรมแล้วขวัญใจเชียงใหม่ หน้าชัดหลังแฟนหยุด อ๋อ มึงยังจะซื้ออะไรกินอีกเหรอ เออ อุ้ยขึ้นทางนี้ง่ายว่ะ มีนาพกไฟมาด้วยเหรอ พกไฟปะ อ๋อ เฮ้ยแรงมาก